สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 31 สิงหาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าโอลาฟโชนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีกล่าวว่าประเทศของเขาพร้อมแล้วที่จะจัดการกับปัญหาการขาดแคลนพลังงานที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากการกดดันของอุปทานก๊าซของยุโรปจากรัสเซียแม้จะมีความกลัวเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับราคาที่สูงขึ้นซึ่งมีแนวโน้มว่าจะกระทบกับผู้บริโภคทั่วทั้งทวีปยุโรปก็ตาม เขาพูดในช่วงเริ่มต้นของการประชุมการทบทวนที่จัดขึ้น 2 วันโดยมีทางด้านเปโตรซานเชสนายกรัฐมนตรีของสเปนเข้าร่วมด้วยซึ่งเน้นไปที่ผลการกระทบจากรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนต่อการจัดหาพลังงานของยุโรปโอลาฟโชนั้นอ้างถึงการตัดสินใจของเยอรมนีในการเปิดใช้โรงไฟฟ้าน้ำมันและถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงอีกครั้งพร้อมกำหนดให้มีการเติมสถานที่จัดเก็บก๊าซธรรมชาติและเช่าคลังก๊าซธรรมชาติเหลวแบบลอยตัวรวมถึงการตัดสินใจยืดอายุการทำงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์3แห่งที่เหลืออยู่ของเยอรมนีก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เช่นกันทั้งหมดนี้และมาตรการเพิ่มเติมอีกมากมายช่วยให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นมากในแง่ของความมั่นคงด้านอุปทานเกินกว่าที่คาดการเอาไว้เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนี่คือสิ่งที่โอลาฟโชนั้นเนี่ยครับได้พูดในที่ประชุม แล้วก็บอกด้วยว่าเราจะรับมือได้ค่อนข้างดีกับภัยคุกคามที่เราเผชิญจากรัสเซียซึ่งกำลังใช้ก๊าซเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการทำสงครามกับยูเครนพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าห้องเก็บก๊าซมีมากกว่า 80% นั้นเนี่ยครับเต็มแล้วมากกว่าที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วและรัฐบาลคาดว่าตกลงที่จะออกมาตรการเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อช่วยให้ผู้บริโภคชาวเยอรมนีรับมือกับพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก๊าซพรอมบริษัทพลังงานที่ควบคุมโดยรัฐบาลรัสเซียได้ลดการส่งมอบก๊าซให้บริษัท NG ของฝรั่งเศสทำให้เกิดการกลัวว่ารัสเซียนั้นอาจตัดแก๊สทิ้งโดยสิ้นเชิงเนื่องจากว่าเป็นการยกระดับการทางการเมืองเหนือสงครามยูเครนโดยก๊าซพรอมแจ้งกับ NG เกี่ยวกับการลดการส่งมอบก๊าซโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคม 2565 จากข้อขัดแย้งระหว่างคู่สัญญาในการบังคับใช้สัญญาหลายฉบับตามคำแถลงของบริษัท พลังงานของฝรั่งเศสโดยการส่งมอบให้กับ NG จากก๊าซพรอมลดลงอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่รัสเซียนั้นเนี่ยเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 โดยมีอุปทานรายเดือนเนี่ย 1.5 เทราวัตต์ชั่วโมงต่อเดือนซึ่งเปรียบเทียบกับอุปทานประจำปีทั้งหมดของ NG ในยุโรปที่สูงกว่า 400 เทราวัตต์ต่อชั่วโมงขณะที่ NG ได้จัดหาปริมาณที่จำเป็นเพื่อใช้เป็นไปตามคำมั่นสัญญาที่มีต่อลูกค้าแล้วโดยแถลงการเนี่ยครับยังสรุปว่าบริษัทยังได้วางมาตรการเพื่อลดผลกระทบทางการเงินและทางกายภาพโดยตรงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งอาจเป็นผลจากการหยุดชะงักของการจ่ายก๊าซของก๊าซพรอมนั่นเองนะครับ ในขณะที่ทางด้านล่าสุดนั้นเนี่ยครับก็มีความเคลื่อนไหวนะครับจากทางด้านคราวมูลเลอร์ซึ่งเป็นผู้ที่ดำเนินการในการดูแลเกี่ยวกับ เครือข่ายของเยอรมนีด้านพลังงานเนี่ยครับที่มีหน้าที่ดูแลโครงข่ายสาธารณูปโภคพื้นฐานก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีเหตุผลเชิงเทคนิคแต่อย่างใดนะครับจากกรณีที่ทางด้านก๊าซพรอมนั้นเนี่ยได้มีการหยุดการจ่ายก๊าซผ่านท่อ Nord Stream 1 เป็นเวลา 3 วันโดยอ้างว่าเป็นการบำรุงรักษาตามปกติทุก 1,000 ชั่วโมงซึ่งจะใช้เวลาการซ่อมบำรุงนั้นเนี่ย3 วันนะครับซึ่งก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่ทางด้านรัสเซียนั้นใช้การส่งออกพลังงานเป็นอาวุธทางการเมืองในการตอบโต้และบีบคั้นยุโรปกรณีสงครามในยูเครนซึ่งชาติในทวีปยุโรปนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เรื่องดังกล่าวเนี่ยล่าสุดนั้นฝากฝั่งของรัสเซียนั้นก็ออกมาพูดนะครับโดยทางด้านมาเรียซักคาโรวาโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียแถลงต่อสื่อมวลชนว่าเยอรมนีนั้นกำลังพยายามที่จะทำลายความสัมพันธ์ด้านพลังงานระหว่างสองประเทศลงอย่างสิ้นเชิงแล้วก็พยายามทำทุกวิธีทางเพื่อทำลายความสัมพันธ์ดังกล่าวซึ่งแน่นอนว่า ทางด้านก๊าซพรอมได้ระงับการจัดส่งก๊าซผ่านท่อ Nord Stream 1 ไปยังยุโรปเพื่อทำการซ่อมบำรุงไปจนถึงเวลาตอน 01:00 นของวันที่ 3 กันยายน 2565 หรือว่าราวๆ 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารล่าสุดนะครับความขัดแย้งระหว่างทางด้านเยอรมนีกับทางด้านรัสเซียในเรื่องของพลังงานหลังจากที่ทางด้าน ก๊าซพรอมนั้นได้ปิดท่อ Nord Stream 1 นะครับ